สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ กับอาจารย์พิมพรสวรรค์
อ่าฮะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
เมถุน
มิถุน หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ
อือหือ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนกันยายนบ้างคะ ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรักและบทสรุปโดยรวมในเดือนกันยายนของคุณจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
อือหือ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีเลยนะคะ จะแม่นยำมากๆค่ะ
อือหือ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะน้องเมย์
ตัวตนคุณเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราก็บอกเมย์ไปแล้วนะว่าจังหวะเมย์เนี่ยคือดวงเนี่ยนะเริ่มมีการพลิกเปลี่ยนชนิดที่บอกว่าดาวมรณะเป็นเกษตรแบบนี้การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเมย์จะดีมากๆจะดีทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องคู่เดือนนี้เรายังคงทำตามสัญญาเพราะดีจริงๆด้วยมาเป็นหนึ่งไม้เท้าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อืมเห็นไหมคือมันมีการอะไรใหม่ๆใหญ่ๆเกิดขึ้นแล้วมากับสามเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
มีคนน่ะเข้ามาจังหวะมีคนเข้ามาแนะนำนู่นนี่นั่นหรือทำอะไรก็แล้วแต่แล้วมีความรู้สึกว่าเมย์ได้โอกาสดีๆเข้ามาเยอะมากอืมเขาเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เมย์อาจจะมีในเรื่องหน้าที่การงานที่ขยับดีขึ้นเพราะอะไรเพราะดาวการงานเดินเข้ามรณะดาวมรณะเป็นเกษตรแต่มันสัมพันธ์กับคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมย์พักเรื่องรักไว้ก่อนพักเรื่องความรักไว้ก่อนเราไปสนใจในเรื่องหน้าที่การงงการงานที่มันหนักอึ้งอยู่ตอนนี้มันจะทำให้เมย์มีเพื่อนเยอะมากเราบอกเลยมีเพื่อนเยอะแล้วมีคนนำพาข่าวดีๆมาให้เมย์เยอะมาก
ค่ะ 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 ไม่ได้อยากมีเพื่อนนะอยากมีแฟนเขาทำไงอะ
เอาไว้ก่อนสิ <laughs> ใจเย็นสิเมย์นะมาดูการงานเลยค่ะ
<laughs> โอเค การงานเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณน่ะมีงานที่เยอะจนกระทั่งคุณน่ะต้องอย่างนี้เลยค่ะแฮงแมนค่ะ
โอเคค่ะ
ห้อยหัวเลยค่ะตอนนี้งานคือหนักมากเราบอกเลยกัมมะมรณะคือหนักมาก
ค่ะ
แล้วก็มากับสองไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
คือการงานเนี่ยนะดาวเขาเรียกว่าดาวการงานเดินถอยหลังลงมาทับมรณะทำให้จังหวะตอนนี้ความอึดอัดมาเราถึงบอกว่าพักเรื่องความรักไว้ก่อนพักเรื่องความรักไว้ก่อนเราทำงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ
ค่ะ
เราจะมีเพื่อนเยอะมากแต่ถ้าเราเอาตัวหรือเอาใจเราไปใส่ในเรื่องของความรักเนี่ยมันจะทำให้การงานเราไม่เต็มที่เราก็ต้องอ่ะไปมีเวลาให้คนรักอีกแล้วการงานของเราหรือเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เหมือนกับมีช่องว่างแล้วเออจังหวะตอนนี้เราถึงบอกว่าพักเรื่องนั้นไปเรื่องเดียว
ค่ะ
เรื่องอื่นคุณดีหมดเลยตอนนี้
โอเคค่ะแล้วเรื่องเงินล่ะคะ
อืมนะ
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ก็เราบอกแล้วไงว่าเงินก็ยังดีอยู่นะคะมาเป็นสี่ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
อืมแต่จังหวะนี้ดาวการเงินมีดาวเกตเข้าไปนะจ่ายเยอะมากสิบดาบค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
แต่เมย์มีจ่ายไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่มีจ่ายแต่เราจะบอกนะว่าดาวเกตเข้าไปเนี่ยนะจังหวะเหมือนโดนรูดซับเลยแหละเมย์เราเคยมีบทเรียนนี้มาแล้วซึ่งเราบอกกับทุกคนเลยที่เวลาที่ดาวเกตเข้าไปอยู่ในเรื่องการเงินเนี่ยนะมันจะทำให้เราจ่ายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ค่ะ
จ่ายแบบนึกว่าฝันไปคุณอ้อย <laughs> นึกว่าเราฝันไปเดินไปจังหวะจ่ายแบบหมดจริงๆนะแต่
หน้ามืดอ่ะ
หน้ามืดจริงแต่ว่าเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยทำไมเราถึงมีจ่ายเยอะขนาดนี้แต่จังหวะตอนนี้เมย์ดวงดีเมย์ก็เลยมีเงินแต่ว่ารายจ่ายมันมีดาวเกตเข้าไปไงมันก็เลยทำให้เราเหมือนโดนรูดซับเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นแบบนี้เคล็ดลับอย่างเดียวเลยอย่าเก็บเงินสดไว้กับตัว
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลบแอปการโอนเงินให้หมด <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะเราคุณจะโอนไวคุณจะจ่ายไวคุณจะจ่ายคล่องมากในเวลานี้อืม
หรือไม่ก็คิดสองรอบ
อืมคิดสองรอบไม่ว่าเอาเงินฝากหรือเอาเงินซ่อนไว้ก่อนหรือเพ
<chuckles> เอาให้มันยากที่สุดอะเหรอ <chuckles>
เออให้มันยากที่สุดให้รู้สึกว่าฉันต้องเดินไปปากซอยกว่าฉันจะกดเงินมาจ่ายได้อะอะไรประมาณนี้
เปลี่ยนใจไปละกว่าจะไปถึงตรงนั้น
อืมเพราะว่าฉันไม่อยากจะออกจากบ้านอืมนะ
อือฮึ โอเคค่ะ
มาดูความรักเลยค่ะ
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ความรักก็บอกแล้วไงว่าเป็นเรื่องเดียวที่ขอให้พักไว้ก่อนนะคะสแตงค่ะ
เสียงนะคะ
การควบคุมสถานการณ์เรื่องความรัก
ค่ะ
อื มเห็นไหมเราหวังดีกับเมนะ
<chuckles>
อืมแล้วคุณมากับอัศวินเหรียญด้วยเพราะฉะนั้นความรักเดือนนี้อาจจะนิ่งๆหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวความรักก็ไปอยู่ในเรือนมรณะอีกไงมันก็เลยทำให้ความรักของเมย์อาจจะรู้สึกว่านิ่งๆคนที่มีคู่อยู่ก็ไม่ได้มีความหวานอะไรก็รู้สึกว่าตอนนี้คู่ครองก็จะไปเน้นเกี่ยวกับเรื่องงานคู่ครองก็อาจจะไปเน้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องทรัพย์สินหรือเรื่องอะไรที่ไปในเรื่องของอนาคตและ
โอเคค่ะ ต่างคนต่างไม่ว่าง
เอออาจใช่ไปในเรื่องของอนาคตและไปวางแผนนู่นนี่นั่นหรืออาจจะอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านช่องและ
ดีแล้ว ค่ะ
คือไม่ได้มองไปในเรื่องของความโรแมนติกความรักอืมส่วนคนไม่มีคู่ตอนนี้สแตงเลยค่ะควบคุมไว้พยายามอย่าไปมีปัญหาความรักกับใครในเวลานี้ก็แล้วกัน
อือฮึ อื
Okay.
อืมนะ
ม ข่มอารมณ์ไว้เหรอ
ใช่ไง
อย่าเพิ่งชอบใครง่ายๆอะไรเงี้ยเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปรักใครง่ายๆนะจะตัว
<chuckles> อืม บทสรุปเป็นอย่างไรคะ
<laughs> ค่ะ
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปนะคะคุณเป็น The Magician ค่ะ
เออเออ
ความสำเร็จมารอบทิศทางแล้วก็มากับ
ค่ะ
The Tower หัก
โอเคค่ะ
แสดงว่าตัวเมย์เนี่ยนะตอนนี้มันเหมือนแบบ The Tower หักในบ่งบอกเลยว่าเดือนหน้าเดือนหน้าอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องไปแก้ปัญหาที่เราจะต้องไปทำที่เราจะต้องอะไรก็แล้วแต่ที่มันยึดติดกับความอึดอัดใจเพราะฉะนั้นเราถึงบอกไงว่าถ้าเราพักเรื่องความรักไว้พักเรื่องหัวใจไว้เรื่องเดียวเนี่ยมันทำให้เมย์เนี่ยมีเวลาหรือมีหัวใจไปใช้ในเรื่องอื่นเพราะว่าเมย์เขาเป็นดาวพุธคุณอ้อยเวลาเขาทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะใช้ใจ
อือฮึ
เขาใช้ความรู้สึกเขาจะใช้แบบอะไรหลายๆอย่างที่มันสัมพันธ์กับในเรื่องของจิตใจเป็นหลัก
คือให้โฟกัสที่ตัวเองว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไรกันแน่อะไรที่อยากจะปลดปล่อยอะไรที่อยากจะเอาออกจากชีวิตตอนนี้
อืม อืม อืม
คุณจะได้ทำได้
อยากเอาเงินออกค่ะคุณน้อย <laughs> เอาออกแน่เดือนนี้เราบอกเลยว่าเป็นเดือน
ได้ออกแน่ใช่ไหม
เออเป็นเดือนที่เหมือนโดนลูดซับจ่ายเหมือนฝันเลยบอกเลยอืมนะคะ
สำหรับคนที่รอเข็มทิศชะตาชีวิตเพื่อจะดูดวงชะตาของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถสั่งจองได้แล้วนะคะ
ค่ะ
และคุณก็จะมีสิทธิ์ได้ดูดวงฟรีกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์ได้ด้วยหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะ
เราสองคนเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ